สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันวันที่ 4 ของสัปดาห์แล้วนะคะ และวันนี้ก็คือวันพฤหัสบดีสีส้มนั่นเองค่ะ วันนี้เราเดินทางกันมาถึงวันที่ 18 แล้วนะคะเด็กๆ เดือนเดิมเลยพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ ปีพุทธศักราช 2564 นะคะ วันพฤหัสบดี ภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า Thursday Thursday ประกอบไปด้วยตัว T H U R S D A Y Thursday นะคะแล้วก็เลข 18 นะคะ ภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า 18 นะคะ 18 เดือนพฤศจิกายนเนี่ย ภาษาอังกฤษเราก็จะอ่านเหมือนเดิมว่า November นะคะเด็กๆ ปี 2021 หรือ 2021 นั่นเองนะคะ พรุ่งนี้เราเจอกันเรียนออนไลน์ใน Google Meet ใช่ไหมคะเด็กๆ มารอดูนะว่าเราจะเจอกันในหน่วยอะไร ตื่นเต้นใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะเป็นหน่วยอะไรครูก็ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> มาดูการบ้านของเราในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ชืบ อู้ ตัวอะไรเนี่ยแต่ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะมาดูว่าตัวอะไรนั้น เรามาดูกันก่อนว่าวันนี้เนี่ย เราอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่นะคะ วันพฤหัสบดีทั้งทีก็ต้องใช้สีส้มนะเด็กๆเราอยู่ในหน้าที่ 12 นะคะ 12 ภาษาอังกฤษจะอ่านว่า 12 นะคะเด็กๆ 12 12 นั่นเอง ตื้อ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 ตรงนี้มี 1 กับ 2 นะจ๊ะ และการบ้านของเราในวันนี้ก็คือคุณตัวนี้ค่ะทอทหารนั่นเองนะคะเด็กๆ สเต็ปการเขียนมีแค่ 3 สเต็ปง่ายมากๆ แต่ก่อนอื่น จะไปอ่านคำว่าทอทหารนั้น เราไม่อ่านเหมือนเดิมแล้วนะ ทอทหารไม่เอา เราเก่งแล้ว เราแบบทอทหารอ่านว่าทอนะคะ เด็กๆ พูดตามครูนะคะ ทอทหารอ่านว่าทอครูพยายามออกเสียงชัดๆ เด็กๆจะได้แบบฟังเสียงอย่างชัดเจนนะคะ ช่วงนี้ก็ครูขวัญก็เป็นหวัดนะคะ เสียงอาจจะแหบเล็กน้อยก็ต้องขออภัยนะคะ พยายามที่จะพูดให้ชัดที่สุดนะคะ <coughs> มาดูลำดับการเขียนก็คือม้วนหัวกลมนะคะเด็กๆ ตรงลงมา เฉียงขึ้นไปแล้วก็ตรงลงมาแบบนี้นะคะ ง่ายๆ ไม่ยากเลย มาดูกันดีกว่าว่าเราจะเขียนอย่างไรนะคะดูครูจะเขียนช้าๆนะคะ นี่เสร็จแล้วหนึ่งตัว มาดูตัวที่สองนะคะ เป็นยังไง ยากไหมคะ ม้วนหัวกลมนะคะ ตรงลงมานะคะ เฉียงขึ้นไปแล้วก็โค้งแล้วก็ลงมานะคะ ม้วนหัวกลม ตรงลงมา เฉียงขึ้นไป โค้งลงมา ง่ายๆเลย อ้าว เลอะอีกแล้วนะคะ มือครูชอบไปโดนทุกทีเลย มา ม้วนหัวกลมนะคะ ตรงลงมา เฉียงขึ้นไปและโค้งลงมา เห็นไหม เรามาอยู่ที่เส้นเลย ทุกอย่างจะพอดีอยู่ในบรรทัดนะคะ ม้วนหัวกลม ตรงลงมา เฉียงขึ้นไป และโค้งลงมาแบบนี้ ง่ายๆ ง่ายมากๆ so easy มากๆนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็ทำได้แน่นอน มา สามบรรทัดสุดท้ายนะคะ เราจะได้ไปวิ่งเล่นกันแล้วนะคะ พูดเลย ทอทหาร อ่านว่าทอ เด็กๆต้องจำให้ได้นะคะ เพราะว่าพอสิ้นเทอมเนี่ย ครูขวัญอาจจะมีการทดสอบเป็นเกมเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการอ่านออกเสียงของเด็กๆเองนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องจำให้ได้จริงๆนะคะ เด็กๆ นี่ ทอทหาร อ่านว่าทอ ทอทหาร อ่านว่าทอ เสร็จแล้วค่ะ การบ้านในวันพฤหัสบดีสีส้มของเรานะคะ ก็คือเสร็จแล้ว ไม่ยากเลย แล้วเดี๋ยววันศุกร์เราเจอกัน แต่ว่าจะเรียนหน่วยอะไรนั้นก็ติดตามชมแล้วกันนะคะ เด็กๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พรุ่งนี้เจอกัน 1 ทุ่มใน Google Meet นะคะ บ๊ายบายค่ะ